โอ้สวัสดีค่ะพี่น้อง หุกหน้าออกก่อนไปทาแป้งไปฮ้อน ข้อยกำลังสิมาเอาข้าวต้มไปกิน สวัสดีค่ะพี่น้อง ไปกินข้าวต้มนำกันค่ะแซ่บๆ ฮ้อน กินข้าวต้ม ข้าวต้มใส่ไข่พี่น้อง นี่เคยกินบ่ ไข่ยางมะตูม แสงมันไหนบ่คุณไว้ปรับแสงก่อน กินข้าวต้มใส่ยางบักตูเอ้ยใส่ไข่เป็นยางบักตูมจ้ะ แล้วก็ปลา หายังไปนั่งกินก่อนพี่น้องเลย อืม ทายเองจ้ะ ลูกไปเฮ็ดงานลูกก็หมา นี่ครัวค่ะ ป้าไปกินข้าวนำกันผมกำลังสิย่างกินข้างนอก กินหน้าบ้านจ้ะ ตอนนี้กำลังเดินแล้วนะหมาข่อยมันย่างไปก่อนค่ะกระเด้งกระเด้งไปแล้ว นี่นะคะ อืม ข้างนอกแล้วลูกพ่อกับแม่ลูก สามี เดี๋ยวห้อง นี่มองยางไปนี่ครัวหลังบ้านห้องนอนสองห้องจ้ะ ย่างให้เบิ่งเฮ็ดให้เบิ่งจ้ะ โอ้ย ตั้งกล้องเลยพี่น้องเลย ตั้งขากล้องมาอยู่ มีกล้องสั้นๆ มาพี่น้องนำกันแซ่บๆไข่สองหน่วยข้าวต้มข้อยคิดอยากกินไหม เดี๋ยวก็แดดเดี๋ยวก็ฝน มืด เหมือนมาอีกแล้วมื้อเช้าแดด ควันขโมงโฉงเฉงอยู่ คิดอยากกินข้าวต้ม ฮ้อนอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวต้มใส่ไข่จ้า คุณนะ ควันฮ้อนกินก็บ่ได้ มันฮ้อน เสียพัดลมเป่าจ้ะ หมาน้อยข้อยก็ซื้อไข่ตุ๋น เฮ็ดหน้าแซงแมงอยู่ อือ เฮ็ดหน้าแซงแมงข้างล่างเห็นบ่นะ ใส่แล้วนี่นี่เลย ซื้อไข่ตุ๋นครับเอายังให้กินก็บ่กินซื้อลูกชิ้นเนื้อมาให้กินก็บ่กิน เจ้าของกินข้าวต้มใส่ไข่ ซื้อไส้กรอกเซเว่นให้มันกินมันก็กินอันนึงมันก็เซากิน ฮ้อนกินนำพันใดพี่น้องเอ้ย จะไว้จั่งใดอยู่บัดนี้ ปลาหวานน่ะ ขอพัดลมเป่ากันเลยพี่น้องซ้ำอีกว่า ขอบคุณค่ะที่ติดตามข่อย